กราบสบายดีทุกคน กลับมาพ้อๆ กับช่างตะอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะช่างตะกะสิมาแกะกล่องพี่น้อง แกะกล่อง สิมาแกะกล่องใหม่พี่น้อง ของเล่นใหม่พี่น้อง ของเล่นใหม่ นี่คือของเล่นใหม่ จะมาแกะกล่องของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่คืออิหยังพี่น้อง กะคือว่าล่ะ คนเนาะ คนมักสนุก คนมักเลาะมักไปพี่น้อง กะมื้อนี้ช่างตะก็ได้สั่งซื้อของจากแอปลาซาด้ามา ง่ามหนังกระติกพี่น้อง ง่ามหมากกระทุน หมากกระทุน ไอ้นี่มันเป็นทรงของเวียดนาม แต่อยู่ในหั้นเพิ่นเขียนว่าของเวียดนามแท้ แต่จริงๆ แล้วของเวียดนามแท้มันสิซื้อบ่ได้ ราคามันสูงพี่น้อง อันนี้บ่าวตะซื้อมาในราคากะ 300 กว่าบาทพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวตะสิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ มาแกะกล่องไปพร้อมๆ กันว่าหน้าตาของง่ามตัวนี้มันสิคือกับในรูปบ่ และกะมีอิหยังแหน่แถมอยู่ภายในห่อนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาแกะมาลุ้นมาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมานั่งแกะอยู่ในป่ากล้วยพี่น้อง นี่เห็นบ่ มาลอยแกะอยู่ในป่ากล้วยเขาพี่น้อง <laughs> รีวิวในป่าเลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวบ่าวตะสิมาแกะแล้วก็มาลุ้นมาเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอยู่ภายในนี่มีหยังแหน่ เขาแถมอิหยังมาพร้อม มันสิตามรูปบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาแกะเบิ่งว่ามันสิเป็นง่ามรุ่นใดเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาฮอดขั้นตอนการแกะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาแกะพร้อมกันพี่น้องว่าอยู่ภายในนี่สิมีหยังแถมมาแหน่ มาแกะนำกันเลยพี่น้อง แกะไปพร้อมๆ กันนี่ล่ะพี่น้อง นี่คือของเล่นใหม่ รีวิวใส่ แกะใส่ใบกล้วยเลยพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหยังมันสิได้กล้วยๆ มันสิยิงถืกแบบกล้วยๆ เลยพี่น้อง มาแกะนำกันพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่แถม ว้าว พี่น้อง นี่ แถมลูกทองคำมานำพี่น้อง นี่ หวย ลูกเป็นลูกสีพี่น้อง สีเหลืองอ่อยเลย ปานทองคำเลยพี่น้อง นี่ แถมลูกสีพร้อมพี่น้องเอ้ย แจ๋วแท้ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นง่ามรุ่นใดพี่น้อง ของแถมกะมียางสองเส้นพี่น้อง โอ้ ยางแถมมาก็น่าจะเป็นขนาด 0.65 หรือ 0.7 เนาะ ยาง ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ยางแถม อันนี้บ่าวต๊ะซื้อมา ตัวนี้บ่าวต๊ะซื้อมาต่างหาก เส้นมิลหนึ่งพี่น้อง อันนี้ของแถม มีกระสุน กระสุนสีพี่น้อง เสียงนกกะฮ้องอะที่เทิง อ่ะ บัดนี้มาแกะเบิ่งตัวนี้กันพี่น้อง รีวิวอยู่ป่ากล้วยเลยพี่น้อง ป๊าด หน้าตา หน้าตาดีพี่น้อง หล่อเอาการพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ยางยาวพี่น้อง ยางยาวนี่น่าจะเป็นยางยิงแบบท่าโฟบัตเตอร์ฟลายนะพี่น้องเนาะ เนี่ย บัตเตอร์ฟลายพี่น้อง แม่นแท้ ยิงแนบแก้มบ่ได้กินพี่น้อง ยาง กระปุกยางยาวมาแล้วกะเป็นยาง น่าจะ 0.5 มากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ยาง แต่ง่ามโอเคพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง ถืกใจ ง่ามถืกใจแฮงพี่น้องเอ้ย คาราบาวหงส์ เอ้ย ไม่ใช่ คาราบาวมังกรพี่น้อง คาราบาวมังกร ป๊าด ง่ามถืกใจแฮงพี่น้อง พี่น้อง ง่ามถืกใจแฮงพี่น้อง ถืกใจอีหลีง่ามนี่ งาม งามคืออยู่ในรูปทรงเลยพี่น้อง แต่เพิ่นสิปาดเพหัวมาให้ เพราะว่าเราต้องดึงแบบให้ได้ตามสากตัวนี้พี่น้อง นี่ ง่ามนี่ อันนี้คือมาแกะกล่องรีวิวในป่ากล้วยเลยพี่น้อง เดี๋ยวตอนเลิกงานตอนแลงๆ เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิออกเลาะท่งหา พาพี่น้องไปรีวิวยิงกับนกเขาพี่น้อง ไปหาเลาะยิงนกก่อนสิกลับบ้านเนาะ เพราะว่าได้ของใหม่มาเฮาก็ต้องเลาะเล่นก่อนพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเลาะท่งเลาะเล่นพี่น้อง เดี๋ยวสิไปลองง่ามนี่ จับ ขนาดจับนี่เหมาะมือแฮงพี่น้อง ขนาดจับนี่เหมาะมือแฮงเลย สวยงามพี่น้อง สวยงาม อลังการพี่น้อง โอ้ย ของใหม่ สมราคาพี่น้อง แต่จะรอนานจักนิดนึงกะบ่ผิดหวังพี่น้อง ถือว่างามพี่น้อง นี่ งามอย่างแฮง อันนี้ง่ามจีนพี่น้อง ง่ามจีน แต่มันจะกว้างกว่าเนาะ อันนี้มันจะเล็กจะน้อยกว่า แต่ว่าน้ำหนักมันได้พี่น้อง ตัวนี้น้ำหนักเบา แล้วก็กว้างกว่า ตัวนี้น้ำหนักหนัก แต่ว่าแคบกว่า ตอนเบิ่งในรูปคือบ่ได้แคบบ่ได้น้อยจั่งซี้เด้พี่น้อง แต่บ่าวต๊ะก็บ่ได้เบิ่งว่าขนาดจักมิลจักมิลนั่นนะ ก็เลยเห็นว่ามันงามก็เลยสั่งมา อ่ะ อันนี้คือยางแถมพี่น้อง นี่คือยางแถม สุดยอดพี่น้อง ของแถมแบบจุใจเลยพี่น้อง ยางสองเส้น ยางสองเส้น อันนี้อย่าเข้าใจว่าเป็นของใหม่ ของใหม่เด้อพี่น้อง ของเก่า นี่ ยิงได้มาแล้วกะประมาณ ได้นกประมาณสี่โต รวมๆ ตั้งแต่ซื้อมาพี่น้อง เปลี่ยนยางไปแล้วสี่เส้นพี่น้อง ต้นง่ามนี่สี่เส้น ได้นกประมาณสี่โตพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาลองง่ามนี่ ง่ามนี่ยางเส้นนี้ก็สิลองเส้นนี้เลยมื้อแลง สิไปยิงแบบโฟบัตเตอร์ฟลายเลยมื้อแลง นี่เส้นนี้สิยิงยางยาวลองเบิ่งก่อนพี่น้อง เลาะนกเขา แต่กระสุนตัวนี้สิขอเก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ สิบ่เอาไปใช้ สิขอเก็บไว้ เพราะว่ามันงาม อ่ะ พี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวถ้าไปลุ้นไปเบิ่งตอนออกล่าจริงพี่น้อง บาดนี้เนาะ ถ้าไปลุ้นไปล่าจริงมื้อแลง เดี๋ยวสิไปพาไปล่านกเขาตามสายไฟมื้อแลง อ่ะ บาดนี้กะสิจบการรีวิวส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็สิไปพบพ้อกับคลิปการออกล่าบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อคลิปออกล่าเด้อพี่น้อง บาดนี้ สำหรับคลิปการรีวิวกะสิได้จบไปส่ำนี้เนาะพี่น้อง สิได้พบพ้อกับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปการล่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาบ่ทันได้ติดตามก็ติดตามช่องช่างต๊ะไว้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้ช่างต๊ะแหน่พี่น้องเอ้ย ช่างต๊ะกะคือว่าแหละเนาะ คนเฮ็ดคลิปเฮ็ดแหน่หยุดแหน่ เฮ็ดแหน่หยุดแหน่ โอกาสเติบโตมันกะมีน้อยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวต๊ะบ่มีเวลาอีหลี เฮ็ดแต่เวียกพี่น้อง เพราะว่าทำงานตอนเช้าเลิกแลงพี่น้องเอ้ย งานกะงานก่อสร้างพี่น้อง คือว่าแหละ อาชีพงานก่อสร้างมันกะ ถ้าบ่แม่นวันหยุดเฮาก็ไปไสบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปการรีวิวกะอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ง่ามสองง่ามนี่แหละพี่น้อง อ่ะ ไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง ไป บาย